เยี่ยมมาก ใครร้องได้ร้องดังๆนะครับ ให้ได้ไหมหาเรื่องไม่เจอไม่เคยรู้ว่า คำพูดทุกคำเรียกสรรให้เธอรู้สึกดี เธอทำอะไรไหมเธอชอบอะไรหามาให้ทันที ถึงเรื่องที่เขาผู้หญิง คนนี้ใจ ไม่เอานะไม่เอาหนังสือทุกเล่มที่ดูอ่านแล้วทำตามมันไปยังเก่า ปรึกษาคนที่ว่ารู้กี่คนก็ดูไม่มีความหมายไม่เคยได้ใจ ของเธอจะต้องทำยังไงให้เธอมารักถามเธอจริงๆช่วยตอบได้ไหมยิ้มให้เธอไปก็ดีใจแล้วก็ยังไม่เลิกขอบคุณครับหาทางออกไม่เจอเห็นใจเธอนะรบกวนเธอมาแนะนำวิธีจะยากเท่าไรฉันยินดีทำให้เธอ เอาขอเสียงหน่อยเร็ว มาสบตาว่าคิดถึงเธอไม่รู้เท่าไร หัวใจที่แค่ที่รักยังไงก็ยังเคย นี่ฉันพลาดตรงไหนทำไมที่ทำไม่ช่วยอะไร หรือฉันไม่แค่ไม่รักพอไม่สิ่งใจ หนังสือทุกเล่มที่ดูอ่านแล้วทำตามมันไปก็ยังเก่า ปรึกษาคนที่ว่ารู้กี่คนก็ดูไม่มีความหมายแม้แต่แค่ใจเหมือนเคยเอาพร้อมกันได้ไหม เยี่ยมมากๆหาทางออกไม่เจอเห็นใจเธอนะรบกวนเธอมาแนะนำวิธีจะยากเท่าไรฉันยินดีทำให้เธอ โอ้ณจุดนี้เขาบอกว่าคนนครศรีธรรมราชน่ารักมากๆเยี่ยมเยี่ยม อย่างนี้ต้องมาผูกไมตรีแล้วแหละ รอบสุดท้ายไปพร้อมกันนะครับ จะต้องทำยังไงให้เธอมารักถามเธอจริงๆช่วยตอบได้ไหมยิ้มให้เธอไป จะมีใจแล้วก็ยังโดนเมินอย่างนี้ หาทางออกให้เจอเห็นใจเธอนะ รบกวนเธอมาแนะนำให้ทีจะยากเท่าไรฉันยินดีทำให้เธอ ยากเท่าไร ก็เต็มใจทำเพื่อเธอ ขอบคุณครับ ก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับเพลง How to นะฮะซิงเกิลแรกของริทซึ่งตอนนี้ซิงเกิลที่ 2 ก็ ปล่อยออกมาแล้ว เดี๋ยวขอพร้อมกันดังๆชื่อเพลงว่า โหยชื่นใจมาก เพลงเพิ่งปล่อยไปได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆเองมั้งครับ ตอนนี้ก็คือ MV ก็ยังไม่ออกใช่ไหม แต่ว่า MV เนี่ยจะออกให้ดูกันประมาณ 4 ตุลาเหรอ 4 ตุลาอาจจะเป็นวันที่ 4 ตุลาก็ได้แต่ว่าอาจจะมีคลาดเคลื่อนก็คือเอาไปประมาณว่าต้นเดือนตุลานะจะได้ชมกันเนาะนี่ก็ยังไม่ได้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ แต่ก็ยังไงก็ฝากเพลงชอบก็จีบไว้ด้วยนะครับ โหลดที่ดอกจัน123นะครับ2899นะครับ ตอนนี้โหลดได้แล้ว โหลดกันหรือยังอ่ะ จริงเหรอเอ้ย ดีใจมากถึงว่ายอดดาวน์โหลดตอนนี้ก็กำลังไต่ชาร์ตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ตามจริงวันนี้ต้องเป็นพี่ฟุกนะครับที่มากับพี่ดิวนะฮะแต่ว่า พี่ฟุกป่วยเนาะเป็น ไม่มีเสียงอะไรเงี้ยริทก็เลยได้มาแทนพอดีก็เลยมาแทนพี่ฟุกก็ไม่เป็นไรเนาะเจอกับริทเนาะไม่เป็นไรเนาะ นอกจากเพลง How to นะครับจะมีอีกหนึ่งเพลงมาบอกให้ทุกคนฟังกัน